สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมเครื่องนับคนเข้าออกนะครับสำหรับเครื่องนับคนเข้าออกนะครับ ก็จะมีในส่วนของนะครับจอ แอล ซี ดี นะครับ สิบหก ขนาด สิบหกคูณสอง นะครับ เอาไว้สำหรับในการแสดงสถานะการนับของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งบรรทัดบนนะครับก็จะขึ้นคำว่า count นะครับแล้วก็ in นะครับก็คือจำนวนคนนะครับที่ผ่านเข้ามาในทางเข้านะครับ ส่วน count out นะครับก็คือจำนวนคนที่ผ่านเข้ามาในทางออกนั่นเองนะครับ โดยตัวเครื่องนะครับก็จะใช้นะครับเซ็นเซอร์ทั้งหมด สอง ชนิดด้วยกันนะครับสำหรับชนิดแรกนะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของ นะครับชนิด out นะครับ ซึ่งชนิด out ตัวนี้นะครับก็จะใช้ proximity sensor ตัวนี้นะครับ เพื่อทำหน้าที่นะครับในการจับนะครับคนในเวลาออกนั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาคนเดินออกนะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการตัดนะครับตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับทำให้เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ส่งสัญญาณพันนะครับไปยังตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเกิดมีวัตถุไปขวางกั้นนะครับ ก็จะส่งสัญญาณไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เป็น logic ศูนย์นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับก็จะทำหน้าที่ในการตรวจจับ logic ดังกล่าวนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการนับจำนวนคนออกต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วน นะครับเซนเซอร์ไว้สำหรับในการนับคนเข้านะครับ ก็จะใช้แบบ ultrasonic transducer นะครับ ซึ่งตัวอัลตราโซนิกนะครับก็จะประกอบไปด้วย สอง หัวนะครับ ก็คือหัวแรกเป็นหัวส่งนะครับ ก็คือ transmit นะครับ แล้วก็หัวต่อไปก็คือหัวรับนะครับ ก็คือหัว receive นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว ultrasonic transducer แล้วก็ตัว proximity sensor นั้นมีหลักการที่คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยก็คือว่าตัว ultrasonic เนี่ยนะครับทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณแบบเสียงอัลตราโซนิกความถี่สูงนะครับ ความถี่สูงจนนะครับหูของเราเนี่ยไม่ได้ยินนะครับ คล้ายๆกับระบบของโซน่านะครับของแล้วก็ระบบการมองเห็นของค้างคาวนั่นเองนะครับ ซึ่งจะอาศัยคลื่นเสียงความถี่สูงนะครับที่ปล่อยออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับมีวัตถุเข้ามาตัดนะครับ ที่อยู่ตรงหน้านะครับ ฉะนั้นเนี่ยคลื่นเสียงที่ไปกระทบกับวัตถุที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะสะท้อนกลับมายังตัวรับนะครับทำให้เราสามารถที่จะตรวจจับนะครับระยะทางนะครับ โดยอาศัยการคำนวณนะความเร็วของเสียงนะครับที่วิ่งอยู่ในอากาศนะครับคำนวณออกมาเป็นระยะทางได้จากระยะของเวลา delay ที่เสียงนะครับ สะท้อนกลับมานั่นเองนะครับทำให้เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในส่วนของเซนเซอร์ตัวนี้เอาไว้สำหรับในการวัดระยะทางได้นะครับ แต่นำในสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็คือเครื่องนับคนเข้าออกเนี่ย เราไม่ได้นะครับซีเรียสเรื่องระยะทางครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ เราได้เขียนโปรแกรมมาไว้ว่าถ้าเกิดระยะทางต่ำกว่าประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ให้ส่งสัญญาณไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อให้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับทำการนับทางเข้าให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับตัว proximity sensor นะครับ แทนที่จะใช้แสงอ่ะแทนที่จะใช้คลื่นอัลตราโซนิกนะครับ ซึ่งเป็นเสียงนะครับ แต่กลับใช้แสงอินฟราเรดแทนนะครับ ซึ่งแสงอินฟราเรดตัวนี้นะครับก็จะไปกระทบกับวัตถุนะครับ เมื่อกระทบกับวัตถุเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะสะท้อนกลับมาหาตัวรับ ซึ่งบนตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีทั้งตัวรับและตัวส่งอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะตรวจจับรังสีอินฟราเรดที่สะท้อนกลับมานี้ได้นะครับ และทำให้ตัวเซ็นเซอร์นั้นปล่อยนะครับสัญญาณ logic ศูนย์ออกไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อให้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นั้นทำการนับ จำนวนออกได้นั่นเองนะครับสำหรับตัววงจรภายในนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยบอร์ดนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเราในที่นี้ครับเราใช้นะครับเบอร์ ATmega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักนะครับ ซึ่งเราทำหน้าที่ในการเขียนโปรแกรมภาษา C เข้าไปนะครับ แล้วเบอร์ลงบอร์ดเพื่อให้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นั้นนะครับทำการ interface กับตัวนะครับเซนเซอร์แล้วก็จอ แอล ซี ดี นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการนับคนเข้าออกนั่นเองนะครับ หรือเรียกอีกนัยหนึ่งก็คือว่าเราใช้บอร์ด controller ตระกูลนะครับ Arduino Uno นั่นเองครับ ซึ่งมี ไอ ซี เบอร์ ATmega สามสองแปด พี เป็นตัวประมวลผลนั่นเองนะครับ โดยนะครับตัวเซนเซอร์ Ultrasonic Transducer ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีสาย สัญญาณในการควบคุม สอง เส้นนะครับ ก็คือ Trig กับ Echo นะครับ สัญญาณ Trig ก็คือว่ากระตุ้นนะครับให้ตัว Ultrasonic นั้นส่งสัญญาณเสียง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ออกไปข้างหน้านะครับ เมื่อมีนะครับสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าตัวเซนเซอร์นะครับคลื่นเสียงเหล่านั้นนะก็จะสะท้อนกลับมาทำให้ตัวเซนเซอร์นะครับอัลตราโซนิกของเราปล่อยนะครับสัญญาณพัลส์ที่ได้จากการตรวจจับคลื่นเสียงสะท้อนนั้นกลับมาหาตัว controller นะครับ เรียกว่าขาสัญญาณ Echo นะครับ ซึ่งตัว Echo นี้ก็จะเป็นพัลส์ระยะทางสั้นๆนะครับนะครับ duty cycle ของพัลส์นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า ค่าค่าเวลาของตัวคลื่นเสียงนั้นสะท้อนกลับมานานแค่ไหนนะครับ เราสามารถที่จะนำ pulse duty cycle ตัวนี้นะครับ หรือว่า time period ของมันนะครับไปคำนวณเป็นระยะทางได้นั่นเองนะครับ แต่ในในกรณีนี้นะครับ เราได้กำหนดให้ถ้าเกิดระยะทางต่ำกว่า ยี่สิบเซนติเมตรนั่นคือว่ามีคนนะเข้ามาขวางกั้นอยู่ทางเข้านะครับทำให้ตัว controller ของเรารับสัญญาณได้จากอัลตราโซนิกแล้วก็ทำการนับเข้านั่นเองนะครับ ครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยากครับ เพียงแค่เสียบไฟนะครับ ซึ่งแหล่งจ่ายไฟของเราสามารถใช้ได้ทั้ง สอง แบบก็คือแบบ นะครับอะแดปเตอร์นะครับขนาด สิบสอง โวลต์นะครับที่อยู่ดังตรงนี้นะครับ นะครับเป็นขั้วอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ โดยมีขั้วในเป็นบวกนะครับขั้วนอกเป็นลบนะครับห้ามกลับขั้วเด็ดขาดนะครับ หรือถ้าเกิดไม่สะดวกใช้อะแดปเตอร์นะครับ เราก็จะใช้แหล่งจ่ายไฟขนาด ห้า โวลต์จาก power bank ก็ได้นะครับ หรือที่ชาร์จโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่มี output มาเป็น ห้า โวลต์ก็ได้เช่นกันนะครับ ใช้ได้หลากหลายนะครับทำให้ยืดหยุ่นต่อการใช้งานนั่นเองนะครับ สำหรับการทดสอบการทำงานนะเมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่อง นะครับก็จะขึ้นจอ แอล ซี ดี ขึ้นมานะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวเครื่องนี้เราอาจจะไปตั้งแล้วมีวัตถุต่างๆเข้ามาขวางกั้นนั้นค่าของนะครับที่นับเข้านับออกก็อาจจะขึ้นบ้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการทดสอบเมื่อเราจ่ายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ จอ แอล ซี ดี ติดนะครับ ตามที่เห็นดังรูปตรงนี้นั่นแสดงว่าเครื่องนั้นพร้อมที่จะทำงานนะครับ เราลองนะครับนำวัตถุนะครับ อย่างเช่นมือของเรานะครับไปขวางกั้นเซนเซอร์ดูนะครับ สักครู่นะครับ อ่านะครับ ซึ่งตัวเซนเซอร์นะครับของเราถ้าเกิดว่าเป็น proximity นะก็จะเป็นการนับออกนะครับ จากตอนนี้นะครับจำนวนเป็น สามสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดมีนะครับมือนะครับเข้ามาขวางกั้นนะครับคล้ายๆแบบนี้ ซึ่งมือตัวนี้นะคล้ายๆแทนกับว่าเราไปติดตั้งนะครับตัวกล่องนับตัวนี้นะครับ ในทางออกนั่นเองนะครับ ซึ่งเซนเซอร์ทั้งสองตัวนั้นอยู่คนละฝั่งนะครับ proximity ก็คืออยู่ทางฝั่งออกนะครับ ก็คือคนเดินออกนะครับนั้นนะครับถ้าเกิดคนเดินออกปุ๊บนะครับไปตัดกับลำแสงของตัว proximity ซึ่งเป็นอินฟราเรดนะครับ ก็จะทำการนับขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ตามนี้นะครับ อ่านับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดมีคนนะครับ เดินเข้ามานะครับ โดยเดินผ่านทางทางเข้านะครับ อ่านะครับ จาก หกสิบเจ็ด ก็ขึ้นเป็น หกสิบแปด หกสิบเก้า นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้สามารถที่จะติดตั้งนะครับ ตรงนะครับประตูกลหรือว่าทางประตูเข้าออกได้นะครับ โดยการแยกฝั่งนะครับ ระหว่างทางเข้ากับทางออกชัดเจนเป็นสองฝั่งนั่นเองนะครับ หรือว่าเดินแบบสวนทางกันนั่นเองนะครับอ่าตามนี้นะครับ นั้นเนี่ยตัวเซ็นเซอร์นะครับก็จะมีระยะทางในการวัดนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างนะครับ ก็จะไม่ขึ้นครับ แต่นี้อาจจะไกลนิดนึง อ่านะครับ ถ้าอยู่ห่างสักประมาณ หกสิบ เซนก็จะไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใกล้นะประมาณ ยี่สิบ เซนถึง สิบ เซนนะครับ ก็จะนับขึ้นนะครับ อันนี้เราตั้งไว้ในตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ ส่วน proximity sensor ก็คล้ายๆกันนะครับอ่าถ้าไกลหน่อยก็ไม่ขึ้นนะครับ ดังนั้นมันจะตรวจจับในระยะใกล้ๆ ก็คือมีคนเดินผ่านตัดหน้ามันนั่นเองนะครับ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับ ซึ่งตัวนะครับ Ultrasonic และ Proximity นะครับ ก็ทำหน้าที่ในการตรวจจับนั่นเองนะครับ ติดไว้ทางเข้าหรือว่าทางออกครับที่เป็นสวนทางกัน หรือว่าเดินเข้าออกแบบสองทางนะครับ เราสามารถที่จะนับนะครับจำนวนคนเข้าออกนะครับณบริเวณประตูได้นั่นเองนะครับ สามารถเอาค่าตรงนี้ไปใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องนับจำนวนคนนะครับเข้าออกนะครับ แสดงผ่านจอ แอล ซี ดี ขนาดคูณสองนะครับ ใช้นะครับเซนเซอร์ proximity นะครับ แล้วก็ ultrasonic transducer นะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ